จะเล่าเรื่องการบลัฟที่บ้าที่สุดในประวัติศาสตร์ให้ฟัง ลองจินตนาการ เมืองของคุณ ไม่มีทหารแม้แต่คนเดียว แล้วข้าศึก 150,000 คนกำลังมาถึง คุณจะทำยังไง
ขงเบ้งเปิดประตูเมืองกว้างให้ศัตรู เห็นเต็มตากองทัพศัตรูเข้ามาใกล้ เห็นประตูเปิด นายผลศัตรูคิด นี่มันกับดักหรือไม่ และแล้ว เขาก็เห็นขงเบ้งบรรเลงพิณอย่างใจเย็นราวกับไม่มีสงครามกำลังจะ
กลัวสิ่งที่ไม่เห็น เพราะไม่มีใครกล้า เมืองแบบนี้ถอย หรือว่ามีกองกำลังซ้อนตัวอยู่จริง แต่ความจริงคือเมืองทั้งเมืองว่างเปล่า นี่แหละครับ จิตวิ
เคยได้ยินเรื่องกลยุทธ์ทางการทหารที่ดูเหมือนจะขัดกับสามัญสำนึกทุกอย่างไหมครับ แต่มันกลับกลายเป็นกรณีศึกษาชั้นยอดเลยนะ ว่าด้วยเรื่องการใช้จิตวิทยาภายใต้แรงกดดันมหาศาล เรื่องนี้ก็คือเรื่องราวของกลยุทธ์เมืองว่างครับ เป็นศิลปะแห่งการใช้ความสงบนิ่ง เพื่อสั่นคลอนจิตใจของศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าเรามากๆ เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าทำไมกลยุทธ์นี้ถึงทรงพลังได้ขนาดนั้น คือถ้าพูดถึงกลยุทธ์นี้นะครับ ภาพที่ทุกคนนึกออกเลยก็คือภาพของ Zhuge Liang หรือขงเบ้งที่กำลังนั่งดีดพิณอยู่บนกำแพงเมืองอย่างสบายใจ ลองนึกภาพตามนะครับ เขากำลังเผชิญหน้ากับกองทัพมหึมาของ Sima Yi ในสถานการณ์ที่แบบว่าสิ้นหวังสุดๆแล้ว เพราะทหารส่วนใหญ่ถูกส่งไปที่อื่นหมด เหลือแค่ข้าราชการกับชาวบ้านไม่กี่คนเฝ้าเมืองอยู่เท่านั้นเอง นี่แหละครับคำถามที่เป็นหัวใจของตำนานบทนี้เลย คือสถานการณ์ที่ขงเบ้งต้องเจอนี่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับกำลังพลก็แทบไม่มี ในขณะที่กองทัพของ Sima Yi มีเป็นแสนแสนนายล้อมเมืองไว้หมดแล้ว แล้วเขาจะพลิกสถานการณ์นี้ได้ยังไงกัน การเผชิญหน้าระหว่างขงเบ้งกับ Sima Yi ที่เมืองซีเฉิงครั้งนี้แหละครับ ที่กลายเป็นกรณีศึกษาที่ถูกเล่าขานต่อๆกันมาเป็นพันปีเลยทีเดียว เรามาดูกันว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ต้องบอกว่าแผนของขงเบ้งนี่มันบ้าบิ่นสุดๆ ไปเลยครับ คือหลังจากที่แพ้ศึกที่เกเต็งเนี่ย เขาก็ถูกตัดขาจนมาจนมุมอยู่ที่เมืองซีเฉิง แต่แทนที่จะสั่งปิดประตูเมืองแล้วตั้งรับอย่างแน่นหนานะครับ เขากลับทำตรงกันข้ามเลย สั่งเปิดประตูเมืองทุกบาน แถมยังให้ทหารไม่กี่นายที่เหลือปลอมเป็นชาวบ้านออกมาทำความสะอาดถนนแบบชิวๆ ส่วนตัวเขาเองก็นั่งดีดพิณอยู่บนกำแพง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสักนิด แต่หัวใจสำคัญที่ทำให้กลลวงนี้มัน work เนี่ยไม่ได้อยู่ที่การแสดงออกอย่างเดียวนะครับ มันอยู่ที่ชื่อเสียงของขงเบ้งเองเลย คือ Sima Yi รู้ดีว่าขงเบ้งเป็นคนแบบไหน เป็นนักวางแผนที่รอบคอบมาก ไม่เคยทำอะไรเสี่ยงๆแบบสุ่มสี่สุ่มห้าดังนั้นการกระทำที่มันดูเปิดโล่งแล้วก็เสี่ยงตายขนาดนี้ มันเลยไปกระตุ้นต่อมความหวาดระแวงในใจของ Sima Yi เขาอย่างจังเลยครับ แล้วสุดท้ายความลังเลของ Sima Yi เนี่ยแหละครับ ที่เป็นตัวตัดสินทุกอย่าง เขาเชื่อว่านี่ต้องเป็นกับดักที่ซับซ้อนมากๆ แน่ ๆ เป็นแผนซ้อนแผนที่เขามองไม่เห็น ก็เลยสั่งถอยทัพทั้งหมดทันที กลยุทธ์เมืองว่างในตำนานก็เลยประสบความสำเร็จอย่างงดงามครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องราวที่มันดู perfect ขนาดนี้ มันอาจจะมีอะไรที่เรายังไม่รู้ก็ได้ ลองมาดูกันหน่อยดีกว่า ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยเขาบันทึกเรื่องนี้ไว้ว่ายังไง แล้วจะบอกว่าปัญหานี้มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะครับ มันใหญ่พอที่จะสั่นคลอนความเชื่อที่เรามีต่อตำนานบทนี้ไปทั้งหมดเลยทีเดียว ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือมีบันทึกประวัติศาสตร์จากเผยซงจือ ซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์ในยุคหลังสามก๊กไม่นาน ได้ชี้ให้เห็นข้อเท็จจริงที่มันขัดกับตำนานแบบสุดๆเลย เขาบอกว่าในช่วงเวลาที่เกิดเรื่องที่เกเต๋งเนี่ย Sima Yi ไม่ได้ประจำการอยู่แถวนั้นเลยด้วยซ้ำครับ ซึ่งนักประวัติศาสตร์ยุคใหม่ๆ ก็มาช่วยกันตอกย้ำข้อสงสัยนี้อีกครับ นอกจากเรื่องที่ว่า Sima Yi อยู่คนละที่แล้วเนี่ย ยังมีข้อสังเกตอีกว่า ด้วยนิสัยของ Sima Yi ที่เป็นคนรอบคอบมาก ถ้าเขาไม่แน่ใจจริง ๆ เขาสามารถส่งทหารไปสอดแนมก่อน หรือไม่ก็สั่งล้อมเมืองไว้เฉยๆก็ได้ ไม่เห็นต้องรีบถอยเลย และที่สำคัญขงเบ้งเองก็เป็นคนที่สุขุมรอบคอบมากๆ ไม่น่าจะเสี่ยงแยกตัวเองออกจากกองทัพหลักแบบในเรื่องเล่า เรื่องนี้ก็เลยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับในทางประวัติศาสตร์ โอเค ถึงเรื่องของขงเบ้งกับ Sima Yi อาจจะเป็นแค่เรื่องแต่งที่เสริมขึ้นมาเพื่อยกย่องสติปัญญาของเขานะครับ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ากลยุทธ์เมืองว่างไม่มีอยู่จริงนะ ตรงกันข้ามเลยครับ มันมีอยู่จริง แล้วก็เคยถูกนำมาใช้จริง ๆ โดยแม่ทัพคนอื่นอย่างได้ผลมาแล้วด้วย เราลองมาดูตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์กันดีกว่าครับ จะเห็นว่าแต่ละคนก็ปรับใช้กลยุทธ์ตามสถานการณ์ไปนะ อย่างโจโฉก็ใช้ภาพลวงตาเพื่อซื้อเวลาวางกับดักจริง ๆ หรืออย่างเตียวหยุนก็ใช้ความเงียบสงบสร้างความน่าสงสัย แต่ไม่ว่าจะปรับยังไง หัวใจหลักของมันยังเหมือนเดิมเลยครับ นั่นก็คือการโจมตีไปที่จิตใจ แล้วก็สร้างความหวาดระแวงให้เกิดขึ้นในใจของศัตรู คำถามคือ แล้วทำไมกลยุทธ์ที่ดูเหมือนกับการไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มันถึงได้ผลดีขนาดนั้น เอาละครับ เราจะมาเจาะลึกกันในเชิงจิตวิทยาแล้วก็ทฤษฎีเกมกันเลย ถ้าเราเอาทฤษฎีเกมมาจับเนี่ย เราจะเข้าใจการตัดสินใจของ Sima Yi ได้ชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือในสถานการณ์ที่ข้อมูลมันไม่ครบถ้วน แล้วก็มีความเสี่ยงสูงมากๆเนี่ย การตัดสินใจมันไม่ใช่แค่เรื่องของการวัดดวง แต่มันคือการคำนวณผลได้ผลเสียอย่างมีเหตุผลเลยนะ ว่าทางเลือกไหนจะทำให้เราเจ็บตัวน้อยที่สุด ลองคิดในมุมของ Sima Yi ดูนะครับ ถ้าตัดสินใจบุกเข้าไป แล้วมันไม่มีกับดักจริง ๆ ก็ถือว่าดีไปได้เมืองมาหนึ่งเมือง แต่ถ้าเกิดมันมีกับดักขึ้นมาล่ะ นั่นอาจหมายถึงการสูญเสียกองทัพทั้งหมดไปเลยนะ ในทางกลับกันถ้าเลือกที่จะถอย อย่างมากก็แค่เสียหน้าเล็กน้อย แต่สามารถรักษากองกำลังทั้งหมดเอาไว้ได้สำหรับแม่ทัพที่รอบคอบและไม่ชอบความเสี่ยงอย่าง Sima Yi การล่าถอยจึงเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลที่สุดครับ ตามหลักจิตวิทยาที่เรียกว่า loss aversion คือคนเราเนี่ยกลัวการสูญเสียมากกว่าอยากได้กำไรครับ พูดง่ายๆก็คือความสำเร็จของกลยุทธ์เมืองว่างเนี่ย มันต้องมีองค์ประกอบหลักๆ อยู่ 4 อย่างครับ เหมือนเป็นสูตรสำเร็จเลย 1 คือชื่อเสียงของผู้ใช้ ที่ทำให้ศัตรูเชื่อว่าเฮ้ยคนนี้มันมีแผนซ้อนอยู่แน่ๆ 2 คือการสร้างความคลุมเครือทำให้ศัตรูไม่มั่นใจในสิ่งที่เห็น 3 คือการแสดงความมั่นใจอย่างเต็มที่เพื่อข่มขวัญ และ 4 ซึ่งสำคัญที่สุดเลย คือต้องรู้จักนิสัยของคู่ต่อสู้เป็นอย่างดี เพื่อคาดเดาการตัดสินใจของเขาได้ มันคือการสู้รบกันในสมองของอีกฝ่าย ไม่ใช่ในสนามรบจริง ๆ ครับ แล้วคิดว่ากลยุทธ์โบราณแบบนี้จะใช้ได้แค่ในสนามรบเหรอครับ ไม่เลย มันถูกปรับรูปแบบแล้วก็ยังถูกใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้เลย ตั้งแต่เวทีการเมืองระดับโลกไปจนถึงห้องประชุมทางธุรกิจ ลองดูตัวอย่างนี้ครับ รายงานจากสถาบันแบรนด์คอร์ปอเรชั่นเคยวิเคราะห์เอาไว้ว่า จีนใช้กลยุทธ์ที่คล้ายๆ กับเมืองว่างในเวทีภูมิรัฐศาสตร์เลย คือสร้างภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่ง และมีอิทธิพลผ่านองค์กรระหว่างประเทศต่างๆ เพื่อปกปิดความท้าทายและความเปราะบางที่อยู่ภายในประเทศ นี่แหละครับคือการใช้ภาพลักษณ์เป็นอาวุธในศตวรรษที่ 21 ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองระดับประเทศนะครับ ในโลกธุรกิจนี่เห็นภาพชัดเลย กลยุทธ์เมืองว่างถูกนำมาปรับใช้ในการเจรจาต่อรองเยอะมาก เช่นการแสดงท่าทีนิ่งเฉย เพื่อให้อีกฝ่ายกังวลจนต้องรีบยื่นข้อเสนอที่ดีมาให้ หรือการที่บริษัทสตาร์ทอัพแสดงวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ เพื่อข่มขวัญคู่แข่งในตลาด ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างความได้เปรียบในเชิงจิตวิทยานั่นเอง สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดของกลยุทธ์เมืองว่างก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เราครับ ว่าบางครั้งพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะได้มาจากการลงมือทำแต่กลับมาจากการสงบนิ่ง แล้วปล่อยให้จินตนาการของฝ่ายตรงข้ามทำงานแทนเรา บางทีการไม่ทำอะไรเลย อาจเป็นการกระทำที่ทรงพลังที่สุดก็เป็นได้ครับ เคยเจอไหมครับสถานการณ์ที่ต้องเข้าพิชงานใหญ่แต่คู่แข่งคือบริษัทยักษ์ใหญ่ของตลาดส่วนทีมเรา ทรัพยากรก็มีจำกัด ในสถานการณ์ที่ดูยังไงก็เสียเปรียบแบบนี้เนี่ย เราจะพลิกเกมกันได้ยังไง วันนี้ครับเราจะมาถอดรหัสกลยุทธ์โบราณที่อาจจะเป็นคำตอบของเรื่องนี้กัน เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันทีละสเต็ปนะครับ เริ่มจากทำความเข้าใจสภาวะของคนที่เป็นรองก่อน จากนั้นไปเจาะลึกตำนานการบลัฟที่เดิมพันสูงมากๆ แล้วมาถอดรหัสจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังกัน ต่อด้วยการดูว่าในยุคใหม่เขาประยุกต์ใช้กันยังไง และสุดท้ายคือ framework ที่เอาไปใช้ตัดสินใจได้จริงครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยดีกว่า ซึ่งก็คือหัวใจของปัญหาทั้งหมด เมื่อผู้เล่นตัวเล็กๆ ต้องมาเจอกับยักษ์ใหญ่ในตลาด นึกภาพตามง่ายๆเลยครับ เหมือนสตาร์ทอัพที่ต้องแข่งกับบริษัทมหาชน ฝั่งหนึ่งมีเงินทุนจำกัด คนน้อยแต่ขยับตัวเร็วมากเหมือนเรือเร็ว อีกฝั่งหนึ่งมีทุกอย่างเพียบพร้อม แต่กว่าจะตัดสินใจอะไรแต่ละทีก็ช้าเหมือนเรือบรรทุกสินค้า นี่แหละครับที่เรียกว่าการแข่งขันที่ไม่สมมาตร หรือ asymmetric competition ซึ่งถ้าสู้กันซึ่งซึ่งหน้าด้วยทรัพยากรที่มี บอกเลยว่าแพ้แน่นอน แต่ถ้าเปลี่ยนมาสู้กันด้วยเกมจิตวิทยาล่ะ เรื่องอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะครับ และนี่แหละครับที่พาเรามาถึงกรณีศึกษาในตำนานที่จะเป็นแกนหลักของการวิเคราะห์ในวันนี้ เรื่องราวของ Zhuge Liang กับกลยุทธ์ เมืองว่าง หรือที่รู้จักกันในชื่อ Empty Fort Strategy นั่นเองครับ สถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเข้าตาจนของจริงเลยครับ คือกองทัพหลักเพิ่งแพ้สงครามมาทำให้ตัว Zhuge Liang เอง ถูกตัดขาดติดแงกอยู่ในเมืองเล็ก ๆ ที่แทบจะไม่มีฐานป้องกันเลย และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือศัตรูคู่ปรับตลอดกาลอย่าง Sima Yi กำลังเคลื่อนทัพใหญ่มาจ่ออยู่หน้าประตูเมืองแล้ว นี่คือกำลังพลของฝั่งตรงข้ามครับ 150,000 นาย เป็นกองทัพที่ถ้าจะบุกจริงๆ เนี่ยสามารถถล่มเมืองเล็กๆ ให้ราบเป็นหน้ากองได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง แล้วฝั่งของ Zhuge Liang ล่ะ มีอยู่แค่ 2,500 นายเท่านั้นเองครับ ต่างกันหลายสิบเท่าตัว เห็นได้ชัดเลยว่าการสู้ซึ่งหน้า คือการฆ่าตัวตายชัดๆ การยอมแพ้ดูเหมือนจะเป็นทางออกเดียวที่เหลืออยู่ แต่ในวินาทีที่ดูเหมือนจะหมดหวังนั่นเอง Zhuge Liang กลับออกคำสั่งที่ต้องบอกว่า สวนทางกับสามัญสำนึกของคนทั่วไปอย่างสิ้นเชิง เขาสั่งให้เปิดประตูเมืองทุกบาน ให้ทหารที่เหลืออยู่ไม่กี่คน แต่งตัวเป็นชาวบ้านออกไปกวาดถนนทำความสะอาด ส่วนตัวเขาเองก็นั่งดีดพิณอยู่บนกำแพงเมือง ชิวๆสบายอารมณ์ และตรงนี้แหละครับคือจุดที่เกมจิตวิทยาได้เริ่มขึ้น พอ Sima Yi เห็นภาพที่มันผิดปกติสุดๆ แบบนี้ ก็เกิดอาการลังเลทันที เพราะเขารู้จักกิตติศัพท์ของ Zhuge Liang ดี ว่าเป็นกุนซือที่ฉลาด สุขุม รอบคอบ ไม่เคยทำอะไรเสี่ยงๆ โดยไม่มีแผนสำรองแน่ๆ การแสดงออกที่ดูนิ่งเกินจริงแบบนี้ทำให้ Sima Yi ปักใจเชื่อไปแล้วว่า มันต้องเป็นกับดักอะไรสักอย่างแน่ๆ สุดท้ายก็เลยสั่งถอยทัพกลับไปเองเลยครับ เอาละครับ เรื่องเล่าสนุกๆจบไปแล้ว คราวนี้ถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนโหมดจากการเล่านิทาน มาสู่การวิเคราะห์อย่างจริงจัง เพื่อจะทำความเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังกลยุทธ์สุดพราวๆนี่มันคืออะไรกันแน่ และนี่คือจุดหักมุมของเรื่องนี้ครับ เพราะจริง ๆ แล้วนักประวัติศาสตร์อย่างเผยซงจือ ได้ให้ข้อสังเกตไว้ว่า เรื่องราวสุดคลาสสิกของ Zhuge Liang ที่เราเพิ่งเล่าไปเนี่ย มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นแค่เรื่องที่แต่งขึ้นมาภายหลัง เพื่อเสริมบารมีให้ตัวละครเฉยๆครับ ไม่ได้มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หนักแน่นพอจะยืนยันได้เลย อ้าว คำถามสำคัญเลยเกิดขึ้นมาทันที ถ้าตัวอย่างที่ดังที่สุด กลับกลายเป็นเรื่องแต่ง แล้วอะไรคือเหตุผลที่ทำให้กลยุทธ์เมืองว่างแบบนี้ มันใช้ได้ผลจริง ๆ ในโลกแห่งความเป็นจริงล่ะ นี่คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันต่อจากนี้ครับ
ความจริงก็คือกลยุทธ์นี้ถูกนำมาใช้จริง ๆ และประสบความสำเร็จมาแล้วหลายครั้งในประวัติศาสตร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นจูล่งที่เปิดค่ายให้โล่งเพื่อหลอกกองทัพของโจโฉ หรือบุนเพ่งที่สั่งให้ทหารซ่อนตัวจนเมืองดูร้างทำให้ทัพของซุนกวนไม่กล้าบุก หรือแม้แต่ตัวโจโฉเองก็เคยใช้กลอุบายคล้ายๆ กันนี้ เพื่อหลอกลิโป้มาแล้วเหมือนกัน นี่เป็นเครื่องยืนยันเลยครับว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ได้ผลจริง พอเราดูจากเคสจริงเหล่านี้ เราจะสกัดสูตรสำเร็จของการบลัฟออกมาได้ 4 ข้อหลักๆ ครับ 1. คือต้นทุนด้านชื่อเสียง หรือ reputation capital 2. คือต้องอ่านใจคู่ต่อสู้ให้ออก 3. คือการใช้ประโยชน์จากภาวะที่ข้อมูลไม่สมดุล หรือ information asymmetry และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือการแสดงออกที่ต้องนิ่งและมั่นใจแบบสุดๆ ครับ แล้วหลักการโบราณพวกนี้เนี่ย มันจะเอามาปรับใช้ในโลกยุคใหม่ที่ซับซ้อนกว่าเดิมได้ยังไงบ้าง เรามาดูกันครับ ภาพที่ชัดที่สุดในโลกธุรกิจเลยก็คือ เวลาสตาร์ทอัพไป pitch เพื่อระดมทุนครับ หลายครั้งที่ผู้ก่อตั้งต้องแสดงภาพวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ แสดงความมั่นใจว่าบริษัทกำลังจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว เงินสดในบัญชีอาจจะเหลือใช้ได้อีกไม่กี่เดือน นี่คือการบริหารการรับรู้เพื่อเปลี่ยนสถานการณ์จากที่เป็นรอง ให้กลับมาได้เปรียบนั่นเอง ที่น่าสนใจคือกลยุทธ์นี้ไม่ได้อยู่แค่ในโลกธุรกิจนะครับ แต่มันถูกใช้ในสเกลที่ใหญ่ถึงระดับภูมิรัฐศาสตร์เลยทีเดียว รายงานจาก Rand Corporation สถาบันวิจัยด้านนโยบายระดับโลก เคยวิเคราะห์ไว้ครับว่า จีนใช้กลยุทธ์ Empty Fortress เพื่อฉายภาพความแข็งแกร่งในภูมิภาค ซึ่งเป็นการกลบเกลื่อนความเปราะบางบางอย่างที่อยู่ภายในประเทศ นี่แสดงให้เห็นเลยว่าหลักการทางจิตวิทยานี้มันยังทรงพลังอยู่เสมอ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคสมัยก็ตาม มาถึงส่วนสุดท้ายที่น่าจะสำคัญที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะเสี่ยงเปิดประตูเมืองของตัวเอง นี่คือกรอบการตัดสินใจที่เอาไปปรับใช้ได้ครับ ก่อนจะตัดสินใจใช้กลยุทธ์นี้ ลองใช้ checklist 4 ข้อง่ายๆ นี้ถามตัวเองดูก่อนครับ 1. คู่ต่อสู้ของเราเป็นคนแบบไหน ขี้ระแวงหรือสายลุย 2. ชื่อเสียงของเราเป็นยังไง คนอื่นมองว่าเราเป็นคนรอบคอบหรือเปล่า 3. เดิมพันครั้งนี้มันคุ้มไหม ผลตอบแทนมันคุ้มกับความเสี่ยงที่จะพังพินาศหรือเปล่า และสุดท้ายเรานิ่งพอหรือเปล่า คุมสติ คุมสีหน้าท่าทางตัวเองได้ดีแค่ไหน ถ้าคำตอบส่วนใหญ่เป็นบวก การบลัฟก็อาจจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจครับ แต่ต้องย้ำนะครับว่ากลยุทธ์นี้มันเป็นดาบสองคม มันมีสถานการณ์ที่ห้ามใช้เด็ดขาด เช่น ใช้กับคู่แข่งสายบุกที่ไม่คิดอะไรมาก ตอนที่เรายังไม่มีชื่อเสียงอะไรเลย หรือตอนที่อีกฝ่ายรู้ไส้รู้พุงเราหมดแล้ว การรู้ว่าเมื่อไหร่ไม่ควรเปิดประตูจึงสำคัญไม่แพ้การรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรทำเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในโลกธุรกิจหรือในชีวิต วันที่เราต้องเจอกับการแข่งขันที่ไม่สมดุลแบบนี้ มันต้องมาถึงแน่ ๆ ครับคำถามสุดท้ายจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่คือเมื่อวันนั้นมาถึงเราจะเลือกยอมหมอบกับสถานการณ์ หรือจะกล้าพอที่จะเปิดประตูเมืองของตัวเอง
นี่คือหนึ่งในกลยุทธ์สงครามจิตวิทยาที่ต้องบอกว่าบ้าบิ่นที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ครับ เป็นสุดยอดแห่งการบลัฟที่เดิมพันด้วยชีวิตคนทั้งเมือง ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ สถานการณ์มันบีบคั้นสุดๆ กองทัพศัตรู150,000กำลังมุ่งหน้ามาหาเรา แต่เรามีคนอยู่แค่ 2,500 คน ส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านด้วยซ้ำกำลังพลต่างกันลิบลับหนีก็ไม่ทัน สู้ก็มีแต่ตาย จะทำยังไงดีครับ คำตอบก็คือ คุณเปิดประตูเมืองครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ เปิดประตูเมืองอ้าซ่าเลย เอาละครับ ในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะไปดูกันตั้งแต่สถานการณ์ที่มันดูเป็นไปไม่ได้เลย ไปจนถึงการเดิมพันสุดบ้าบิน เราจะล้วงลึกเข้าไปในความคิดของแม่ทัพ แยกแยะระหว่างตำนานกับความจริง แล้วมาถอดรหัสกันว่าทำไมการบลัฟครั้งนี้มันถึงได้ผล และกลยุทธ์นี้ยังถูกใช้อย่างไรในโลกยุคปัจจุบัน โอเคครับ เรามาย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อน ในปีคริสตศักราช 228 ท่ามกลางยุคสมัยที่วุ่นวายที่สุดยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์จีน นั่นก็คือยุคสามก๊กนั่นเองครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากความผิดพลาดครั้งใหญ่เลยครับ คือขงเบ้งส่งแม่ทัพไปรักษาจุดยุทธศาสตร์สำคัญ แต่แม่ทัพคนนั้นกลับขัดคำสั่ง แล้วผลลัพธ์ก็คือ หายนะเลยครับ กองทัพแตกพ่ายยับเยิน แล้วความพ่ายแพ้ครั้งนี้แหละครับ ที่ทำให้เมืองซีเฉิงที่ขงเบ้งอยู่ กลายเป็นเมืองหน้าด่านที่ไร้การป้องกันไปในทันที 1 ต่อ 60 ครับ นี่คืออัตราส่วนกำลังพลที่ขงเบ้งต้องเจอ ทหารของเขาแค่ 2,500 คน ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ทหารอาชีพด้วยซ้ำ ต้องมารับมือกับทัพใหญ่ของ Sima Yi ที่มีกำลังพลถึง 150,000 นาย ตามที่ตำนานได้เล่าไว้ มันเป็นสถานการณ์ที่ดูยังไงก็ไม่มีทางรอดครับ และจากจุดที่มันดูเหมือนจะสิ้นหวังที่สุดเนี่ยแหละครับ ที่แผนการที่มันเหนือจินตนาการที่สุดแผนหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้น นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ขงเบ้งไม่ได้จะสู้ด้วยดาบ แต่จะสู้ด้วยสมอง เขาอ่านใจของ Sima Yi ได้ทะลุปรุโปร่ง เขารู้ว่า Sima Yi ฉลาดมาก รอบคอบมาก แต่ในขณะเดียวกันก็ขี้ระแวงมากเช่นกัน และความรอบคอบจนเกินไปนี่แหละครับ คือจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของเขา ลองนึกภาพตามแต่ละขั้นตอนดูนะครับ คือมันสวนทางกับตำราพิชัยสงครามทุกเล่มเลย 1. เปิดประตูเมืองทุกบานให้กว้าง 2. เอาทหารทั้งหมดไปซ่อน 3. ให้คนแค่ไม่กี่คนแต่งเป็นชาวบ้านออกมาทำความสะอาดถนนแบบชิวๆ และสุดท้ายตัวขงเบ้งเองก็ขึ้นไปบนหอประตูแล้วก็เริ่มเล่นดนตรีครับ ภาพที่ออกมา มันเลยกลายเป็นอะไรที่แบบว่า เหนือจริงมาก ขงเบ้งในชุดนักปราชญ์นั่งดีดพิณอยู่บนกำแพงอย่างใจเย็น มีแค่เด็กรับใช้สองคนยืนอยู่ข้างๆ ท่ามกลางเมืองที่เปิดโล่งและเงียบสงัด มันคือการแสดงความมั่นใจแบบสุดขีด ทั้งๆที่ข้างในใจอาจจะกำลังสั่นไหวอย่างรุนแรง นี่แหละครับ คือสุดยอดของ Poker Face ในประวัติศาสตร์ เอาละครับ ทีนี้เรามาลองสวมบทเป็น Sima Yi กันดูบ้าง ลองจินตนาการว่าเราเป็นแม่ทัพที่คุมทหารเป็นแสน แล้วมาเจอภาพแบบนี้ตรงหน้า พอ Sima Yi ยกทัพมหึมามาถึงหน้าเมืองนะครับ สิ่งแรกที่เขาเห็นคือ อะไรวะเนี่ย ประตูเมืองเปิดโล่ง ไม่มีทหารยามแม้แต่คนเดียว ความสับสนเริ่มก่อตัวขึ้นในใจทันทีเลยครับ คือในหัวของ Sima Yi เนี่ยมันเริ่มตีกันแล้วค่ะ ด้านหนึ่งคือภาพที่เห็น แต่อีกด้านหนึ่งคือชื่อเสียงของขงเบ้งที่ขึ้นชื่อเรื่องความรอบคอบ ไม่เคยทำอะไรเสี่ยงๆโดยไม่มีแผนสำรอง ชื่อเสียงของขงเบ้งนี่แหละ ที่กลายมาเป็นอาวุธย้อนกลับมาทำร้าย Sima Yi เสียเอง แล้วภาพของขงเบ้งที่นั่งดีดพิณอย่างสบายใจเฉินเนี่ยแหละครับ มันคือตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีเลย ความนิ่งของเขาตะโกนออกมาว่า ฉันไม่กลัวแกเลย Sima Yi ก็เลยเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวในหัว ว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่แน่ๆ และในที่สุด ความระแวงก็ชนะทุกอย่างครับ Sima Yi ฟันธงเลยว่านี่คือกับดักครั้งใหญ่ ต้องมีกองทัพซุ่มอยู่ในเมืองแน่ๆ เขาจึงตัดสินใจสั่งถอยทัพทั้งหมดทันที ซึ่งก็เป็นไปตามที่ขงเบ้งคาดการไว้ทุกกระเบียดนิ้ว และนี่คือความจริงที่น่าทึ่งที่สุดครับ ในเมืองอ่ะไม่มีอะไรเลย ไม่มีทหารซุ่ม ไม่มีแผนสำรองใดๆทั้งสิ้น มันคือการบลัฟแบบ100%เป็นการใช้จิตวิทยาล้วนๆ เพื่อไล่กองทัพที่ใหญ่กว่าให้หนีไปเอง เรื่องมันสุดยอดซะจนอดสงสัยไม่ได้เลยใช่ไหมครับว่า เฮ้ย มันเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะ เรามาตรวจสอบข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์กันดีกว่าครับ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากครับ นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ลงความเห็นว่าเรื่องราวของขงเบ้งกับ Sima Yi ในฉากนี้เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นในภายหลังเพื่อความบันเทิง แต่กลยุทธ์เมืองร้างหรือ空城计เนี่ยมีอยู่จริงนะครับ แล้วก็เคยถูกใช้ได้ผลมาแล้วด้วย มีบันทึกว่าแม่ทัพอย่างจูล่ง หรือแม้แต่โจโฉเอง ก็เคยใช้กลยุทธ์ลักษณะคล้ายๆกันนี้ เพื่อหลอกศัตรูให้ถอยทัพไป ดังนั้นถึงแม้ตัวละครในฉากนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริง แต่แก่นของกลยุทธ์นี้เป็นของจริงแน่นอนครับ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้กลลวงที่ดูเรียบง่ายขนาดนี้ มันทรงพลังได้ขนาดนั้น เรามาผ่าดูไส้ในของมันกันครับ หลักๆ เลยก็คือการเล่นกับจิตวิทยาแบบย้อนกลับครับ คือทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับที่คนอ่อนแอควรจะทำโดยสิ้นเชิง มันสร้างความสับสน แล้วใช้ความมั่นใจของเราเป็นอาสยวุธทำให้ศัตรูคิดไปเองว่าเราต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆ กลยุทธ์นี้จะยิ่งได้ผลดีถ้าเรามีชื่อเสียงว่าเป็นคนฉลาดและรอบคอบอยู่แล้ว สุดท้ายมันคือการบังคับให้ศัตรูต้องเลือกระหว่างความเสี่ยงที่จะเสียหน้า กับความเสี่ยงที่จะเสียทั้งกองทัพ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเลือกอย่างแรกครับ มันก็เหมือนกับคำพูดที่ว่า บางครั้งการเป็นฝ่ายที่ดูว่างเปล่า แต่เปี่ยมด้วยความมั่นใจ ก็อาจจะดีกว่าการมีไพ่เต็มมือ แต่กลับหวาดกลัวครับ คำถามคือ กลยุทธ์โบราณแบบนี้ มันยังใช้ได้อยู่ในโลกยุคปัจจุบันของเราหรอ เชื่อไหมครับว่ามันยังถูกใช้อยู่จริง ๆ ในแวดวงภูมิรัฐศาสตร์ มีการวิเคราะห์ว่าบางประเทศใช้กลยุทธ์นี้ เพื่อแสดงความแข็งแกร่งภายนอก เพื่อปกปิดความเปราะบางภายใน แต่ไม่จำเป็นต้องอยู่แค่ในสมรภูมิรบนะครับ มันปรับใช้ได้หมดเลย ตั้งแต่การเจรจาธุรกิจที่ฝ่ายที่อ่อนแอกว่า อาจแสดงความนิ่ง เพื่อไม่ให้ถูกเอาเปรียบ ไปจนถึงในเกมโป๊กเกอร์ที่การบลัฟด้วยความมั่นใจ คือหัวใจสำคัญของการเล่น และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่เรื่องราวนี้ทิ้งไว้ให้เราคิดครับว่า เมื่อไรกันที่ความแข็งแกร่งที่สุด คือการไม่แสดงความแข็งแกร่งใด ๆ ออกมาเลย บางครั้งการควบคุมจิตใจของคู่ต่อสู้จนพวกเขายอมแพ้กับจินตนาการของตัวเอง อาจเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดก็เป็นได้ครับ
ลองนึกภาพตามนะครับ สถานการณ์ที่แบบเป็นไปไม่ได้เลย กองทัพศัตรู 150,000 นาย บุกมาถึงกำแพงเมืองแล้ว แล้วฝั่งเราล่ะ มีทหารเหลืออยู่แค่ 2,500 นาย คืออัตราส่วนมัน 60 ต่อ 1อะครับ แพ้เห็นเห็นเลย 100%และทางแก้คืออะไรนั่นแหละครับ เปิดประตูเมืองทุกบาน ซ่อนทหารให้หมด แล้วขึ้นไปเล่นดนตรีบนกำแพง ฟังไม่ผิดครับ แล้วผลลัพธ์ล่ะ ศัตรูหนีกระเจิงเลย นี่แหละครับ กลลวงที่ต้องบอกว่าบ้าระห่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ เรื่องนี้มันย้อนกลับไปในปีคริสต์ศักราช 2228 ครับ ตัวเอกของเราก็คือบุรุษในตำนาน Zhuge Liang หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าขงเบ้ง สุดยอดนักวางกลยุทธ์แห่งยุคสามก๊กเลย ตอนนั้นน่ะเขากำลังติดแงกอยู่ในเมืองซีเฉิง พร้อมกับทหารแค่หยิบมือเดียว ในขณะที่กองทัพมาอือมา150,000ของ Sima Yi กำลังมุ่งหน้ามาหาเขาเต็มๆ คือมองทางไหนก็ไม่มีทางรอดเลยครับ มีแต่ความตายรออยู่ข้างหน้าชัดๆ แต่ขงเบ้งกลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาออกคำสั่งที่มันโคตรจะบ้าเลย 1. เปิดประตูเมืองทุกบานให้กว้าง 2. ซ่อนทหารทุกนายอย่าให้เห็นแม้แต่คนเดียว 3. ให้ทหารปลอมตัวเป็นชาวบ้านออกไปกวาดถนนหน้าตาเฉย แล้วข้อสุดท้าย ตัวเขาเองนะครับ ขึ้นไปบนกำแพง แล้วก็เริ่มบรรเลงพิณ ใช่ครับ ดีดพิณ นั่งเล่นดนตรีชิวๆอยู่บนกำแพง ในขณะที่กองทัพเป็นแสนกำลังจะมาบดขยี้เมือง ลองนึกภาพสายตาของ Sima Yi แม่ทัพฝั่งตรงข้ามที่เห็นภาพนี้สิครับ มันจะช็อกขนาดไหน และนี่แหละครับคือความอัจฉริยะของแผนนี้ พอ Sima Yi มาถึง เขาเห็นภาพที่มันประหลาดสุดๆ ในหัวของเขาก็ต้องคิดแล้วว่า เดี๋ยวนะทำไมประตูเปิด ทหารไปไหนหมด แล้วขงเบ้งนั่งดีดพิณสบายใจเฉิบเนี่ยนะ เขารู้ดีว่าขงเบ้งเป็นคนที่รอบคอบมาก ไม่เคยประมาท ความใจเย็นแบบนี้มันผิดปกติสุดๆ มันต้องเป็นกับดักแน่ๆ ต้องมีทหารซุ่มรออยู่ในเมืองแน่เลย แล้วเพราะความคิดนั้นแหละครับ Sima Yi เลยสั่งให้กองทัพ150,000ของเขา ถอยทัพกลับไปทันที กลลวงนี้สำเร็จแบบเหนือชั้นสุด
มันคือสุดยอดสงครามจิตวิทยาเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ เรื่องที่มันดูสมบูรณ์แบบขนาดนี้ มันเกิดขึ้นจริงเหรอ
นี่แหละครับ คือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดจะพลิกกลับตาลปัตรเลย เพราะเรื่องเล่าที่มันน่าทึ่งขนาดนี้ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเคยได้ยินกันมาก็ได้
ความจริงก็คือ เรื่องนี้ไม่ได้มาจากบันทึกประวัติศาสตร์จริง ๆ ครับ แต่มันมาจากวรรณกรรมเรื่องสามก๊กที่แต่งขึ้นในศตวรรษที่ 14 ครับ ซึ่งก็คือหลังจากยุคของขงเบ้งไปแล้วตั้ง 1,100 ปี
แล้วเรื่องจริงมันเป็นยังไง คือบันทึกประวัติศาสตร์ ระบุชัดเจนเลยครับว่าในปี 228 เนี่ย Sima Yi อยู่คนละที่เลยครับ เขาประจำการอยู่ที่เมืองอ้วนเซีย ซึ่งมันไกลจากจุดที่ขงเบ้งอยู่มาก สรุปง่ายๆก็คือ ทั้งสองคนไม่เคยเจอกันในสถานการณ์นี้ด้วยซ้ำครับ เรื่องนี้มีนักประวัติศาสตร์รุ่นหลังๆ มายืนยันแล้วว่าเป็นเรื่องแต่งขึ้นมา แต่ถึงเรื่องของขงเบ้งจะเป็นเรื่องแต่ง กลยุทธ์ที่เรียกว่าเมืองว่าง หรือ Empty Fort Strategy เนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับ แถมยังเคยถูกใช้ได้ผลมาแล้วจริง ๆ ด้วย ถ้าเรามาดูตามหลักฐานจริง ๆ จะเห็นเลยว่าเรื่องของ Zhuge Liang หรือขงเบ้งเนี่ยมาจากวรรณกรรม เป็นเรื่องแต่งล้วนๆ แต่ในประวัติศาสตร์จริง ๆ กลับมีบันทึกถึงแม่ทัพคนอื่นที่เคยใช้กลยุทธ์คล้าย ๆ กัน แล้วมันได้ผลจริง ๆ แถมยังน่าเชื่อถือกว่าด้วย
ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ แม่ทัพจูล่งครับ ในปีคศ 219 เขาถูกกองทัพของโจโฉไล่ตามมาถึงค่ายเลย แต่แทนที่จะปิดประตูตั้งรับ จูล่งกลับสั่งให้เปิดประตูค่ายให้กว้าง ลดธงทิ้ง แล้วก็สั่งให้ทหารทุกคนเงียบกริบ โจโฉเห็นแบบนั้นก็ระแวงสิครับ คิดว่าเป็นกับดักแน่ๆ เลยสั่งถอยทัพทันที ซึ่งนี่คือการใช้จิตวิทยาแบบเดียวกันเป๊ะๆเลย
คำถามก็คืออ้าวแล้วทำไมเรื่องของขงเบ้งถึงได้ดังกว่าเรื่องจริงล่ะ คำตอบมันอยู่ที่พลังของเรื่องเล่าครับ คือเรื่องของขงเบ้งมันถูกเสริมเติมแต่งให้มันมีฉากที่น่าจดจำและสุดยอดกว่า อย่างการดีดพิณนี่แหละครับ มันสร้าง Impact ได้มากกว่าเยอะเลย
กลยุทธ์นี้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า กลยุทธ์เมืองว่าง หรือ 空城计นะครับ เป็นกลยุทธ์ลำดับที่ 32 ในตำราพิชัยสงคราม 36 กลยุทธ์อันโด่งดังของจีนเลย หัวใจของมันก็คือการใช้จิตวิทยาย้อนกลับ หลอกให้ศัตรูคิดไปเอง
แต่ถึงจะเป็นเรื่องแต่งเรื่องของขงเบ้งก็ให้บทเรียนที่ทรงพลังมากๆครับ อย่างแรกเลยคือ ชื่อเสียงของคุณสามารถใช้เป็นอาวุธได้ 2. ความนิ่ง ความมั่นใจของเรานี่แหละ ที่สร้างความลังเลให้กับศัตรู และ 3. บางครั้งแผนที่ดูบ้าที่สุด อาจจะเป็นแผนที่ฉลาดที่สุดก็ได้
แล้วพลังของเรื่องเล่านี้มันก็ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ บทเรียนจากสามก๊กโดยเฉพาะกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยถูกนำมาประยุกต์ใช้ในโลกธุรกิจกันเยอะแยะเลย อย่างหนังสือเล่มนี้ที่เห็นแบบฉบับสำหรับผู้บริหารจากกลยุทธ์สามก๊กก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่า แนวคิดพวกนี้มันยังใช้ได้อยู่ แม้เวลาจะผ่านไปเป็นพันปีแล้วก็ตาม
ปรัชญาที่เป็นหัวใจของกลลวงนี้ก็คือ เมื่อในมือไม่มีอะไรเลย ก็จงทำตัวราวกับว่ามีทุกสิ่งทุกอย่าง และนี่ก็คือข้อสรุปที่น่าทึ่งมากๆครับ ที่ว่าบางครั้งจิตวิทยาก็อาจจะมีพลังมากกว่ากองทัพทั้งกองทัพเสียอีก